สวัสดีครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านผู้ปกครองนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะครับขอนัดหมายท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกชั้นนะครับมารับในเรื่องของ สวัสดิการของเด็กนักเรียนที่จะได้รับไม่ว่าจะเป็น เครื่องเขียน หนังสือเรียน นะครับแล้วก็ชุดนักเรียนนะครับซึ่งคุณครูทุกท่านได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็วันนี้ผมได้ประชุมคุณครูเพื่อที่จะจัดเตรียมสิ่งดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ปกครองครับในวันที่ 16 นั้น โรงเรียนก็จะเปิดทำการอย่างเป็นทางการนะครับขอเชิญทุกท่านได้ รับส่งนักเรียน ตามเวลาเรียนที่พวกเราได้แจ้งไปนะครับในวันที่ 16 พฤษภาคม อีกเรื่องหนึ่งที่จะขอความอนุเคราะห์ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนนี้โรงเรียนก็จะนัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อจะขออนุมัติ ดังรายการดังต่อไปนี้นะครับในเรื่องที่1นั้นก็คือในเรื่องของหลักสูตรสถานศึกษาซึ่งเพิ่มเติมในเรื่องของประวัติศาสตร์และ แหล่งเรียนรู้ในจังหวัดกาญจนบุรีครับขณะนี้พวกเราได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งระดับ ปฐมวัยและระดับขั้นพื้นฐานครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือประกาศค่าเป้าหมายของโรงเรียนนะครับโรงเรียนก็จะประกาศค่าเป้าหมายในปีการศึกษา 2566 นี้ และในเรื่องที่ 3 ก็คือในเรื่องของ ประกาศมาตรฐานครับ ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและท่านผู้ปกครองครับโรงเรียนบ้านวังสารภีในปีการศึกษา 2566 นี้จะมีประกาศใช้มาตรฐานจำนวน 4 มาตรฐานนะครับเพิ่มเติมจากของเดิมคือ 3 มาตรฐานเพื่อให้สอดคล้องกับพื้นที่นวัตกรรมและสอดคล้องกับสภาพ แวดล้อมสภาพการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้มันสอดคล้องกับสภาพชีวิตจริงด้วยนะครับเพราะนั้นจึงขอความอนุเคราะห์และเรียนให้ท่านคณะกรรมการศึกษาได้ทราบเบื้องต้นเพื่อทำการประชุมและอนุมัติในเรื่องทั้ง3เรื่องที่ดังกล่าวข้างต้นต่อไปครับขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนบ้านวังสารภีด้วยดีเสมอมาขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ